วันก็อย่างที่พี่ย่าบอกแป๊บเดียว แต่คือตอนแรกที่กว่าเราจะมาได้เนี่ยก็คิดแล้วคิดอีกใช่ไหมคะ แต่มาแล้วเป็นยังไงคะ สนุกเนี่ยก็เห็นทุกคนมีความสุขก็ดีใจค่ะเราก็คือตอนแรกๆเนี่ย เห็นว่าวัยรุ่นเยอะ เรากลัวว่าเราเนี่ยจะ take care ดูแลไหวหรือเปล่าว่าแบบเขาจะไหวไหมไปไปคือแต่ละที่เนี่ยมันก็แบบเดินมีมีเดินเยอะใช่ไหมคะ แต่แต่ผิดคาดแล้วค่ะ วัยรุ่นจริง ๆ ค่ะ ทุกคนแบบใจสู้มากแล้วก็แบบว่าพอเรามาทำอะไรกันใช่ไหมคะ ก็ทำหมดเลยให้เฮก็เฮให้ห้าก็ห้าอะไรหมดน่ารักมากๆเลยค่ะ คือ ให้ห้าก็ห้าให้เจ็ดก็เห็ดเฮ้ยให้เจ็ดก็เห็ดให้เจ็ดก็เจ็ดหมดเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ รู้สึกดีใจเพราะว่าครั้งนี้ครั้งแรกกับการมาเกาหลีแล้วทุกคน ดีใจด้วยนะคะ ทุกคนที่ได้มาเกาหลีกับในครั้งแรกนะคะ แล้วก็ถ้าคือสมมุติว่าสามสิบสองคนเนี่ย ไม่ได้ดูแลอย่างทั่วถึงต้องขอกราบประทานอภัย แต่จำชื่อได้หมดทุกคน และไม่มีวันลืมด้วย เพราะว่าครั้งนี้ครั้งแรกของการมาเกาหลีเนี่ยจะจำทุกคนที่มากับเนทครั้งแรกของการมาเกาหลีของเนทนะคะจำได้หมด แล้วก็เจองานไหนทักทายถ่ายรูปได้ตลอดคือเนทอย่างอย่างที่บอกเนทเป็นคน friendly ใช่ไหมคะ ใช่ อยากทำอะไรทำเลยค่ะ อยากให้ทำอะไรทำเลยค่ะ อยากเห็นเนทเป็นตัวตลกบอกเลยค่ะ อยากทำอะไรทำได้หมดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เดินทางมาด้วยกันจนถึงวันสุดท้าย แล้วก็ขอบคุณที่กล้ามา ขอบคุณที่รักในตัวเนทแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนเนทมาตลอดนะคะ ทุกคน เฮ้ย อีกสองเรื่องเหรอคะ
พูดจะร้องไห้เลย
จริงเหรอ มันจะถึงแล้วนี่
เอ๊ะเอ๊ะ
ยังเหรอคะ
ไปไปกระบี่ยังคิดถึงยัง
เรื่องอะไร
เนาะ
อะไรนะคะ ไม่ไม่ไม่เนทมีของจะให้ทุกคนด้วย เป็นของที่ระทึก เป็นของอ๋อของที่ระลึกสำหรับห้านาทีเหรอคะ โอเค
แจกก่อน
ใช่มาถึงสนามบินก่อน เนทแจกของเลยแล้วกันหรือจะไปแจกที่สนามบินดี
แจกเลยก็ได้เน็ตรีบ
แจกเลยแจกเลย
แจกสนามบินดีกว่า
ๆอ่าได้กัน
ไม่สับสนละกันแจกทีละคน
มา
ใช่ใช่เดี๋ยวเนทไปแจกแจกเลย
แจกเลยดีกว่าเดี๋ยวสนามบินมันจะนั่น
อะไรก็ได้ แจกเลยเหรอคะอ่ะแจกเลยก็ได้
เอากระดาษมาหน่อยเร็ว
เป็นสิ่งที่ทุกคน
จะเตรียมเช็ดน้ำตา
อันนี้เป็นเป็นดีวีดีนะคะเกี่ยวกับ
กระบี่ร้องไปแล้วทริปนี้ทริปนี้
ชีวิตเกาหลีค่ะซึ่งเอาเนทมาเป็นหน้าปกเฉยๆ
ว่าจะกั้นไว้อยู่เหมือนกันไม่อยาก
ใช่ไหม ใช่เหรอไม่ใช
ใช่ใช่
อ่า
เป็นซีดี รวมตั้งแต่ week ตั้งแต่ week ไหนนะ ตั้งแต่ week หนึ่งจนถึง week ป่วย
วีสุดท้าย
อะไรนะ คอนเสิร์ตด้วย คอนเสิร์ตก้าวเกินคาดด้วย
ไม่ใช่
คอนเสิร์ตเดียว
มิราเคิล
อุ้ยคอนเสิร์ตแนบเดียวด้วยเหรอ
อ่ะเหรอ
โอ๊ย คนแจกก็ตื่นเต้น สิบห้า วีค่ะรวมอยู่ในแผ่นนี้นะคะ ราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ จะดีเหรอ ไม่ดี เอามาให้เป็นของที่ระลึกนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นเลย
ไม่ใช่ตกใจหรอก
ให้ใคร ให้ครูกองไหมคะ
ไม่
ไม่เอาหรอ เดี๋ยวครูกองค่อยเอา เดี๋ยวหนูแจก เดี๋ยวหนูแจกกันนะ ใช่ นั่นแหละครูกองค่ะ พี่ลังค่ะ ขอบคุณนะคะ เวลาเหงาเปิดดูค่ะ เวลาเร็ว เวลาลืมไม่ออกก็เปิด เปิดดูค่ะ ขอบคุณค่ะป้าโยง ไปเปิดดูที่ดูไบได้นะคะ ใช่ค่ะ ไปเปิดให้ลูกค้าที่เชสเตอร์ได้ค่ะ อ่าแม่ วันไหนที่ วันไหน แม่ไม่ต้องเอาเหรอ แม่ไม่เอา นี่ค่ะ ป้าแอลค่ะ คิดถึงเนทเปิดดูนะคะ อยู่ไกลกัน สาธุค่ะ สาธุ จ้า พวกเรารักกันนานๆ ใช่ ป้าแอลค่ะ ขอบคุณนะคะ
พวกเราพี่เป้านะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ่า อะไร ป้าเป้าค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ้าว
สาธุค่ะ เดี๋ยวว่างๆจะไปหาที่หนองคายนะคะ โอเคค่ะพี่จุ๊บค่ะขอบคุณนะคะ
แมนบอ แว่นหนูอะ แว่น แว่นหนูดูดู
เอ๊ะ
มือผ้าดูสิ
อย่าร้องไห้นะ ไมค์ก็ไม่ถึงบัดนี่ ไม่ใช้แล้ว
เห็นไหมล่ะ
เห็นแล้วจ้ะค่ะ ป้าตูนค่ะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่มีอะไรจะให้จริงๆแต่
หลานสาว
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้จักกันมาก่อน รวมทุกอย่างที่เป็นเนสเลยใช่ไหมเนส เนสนะคะ เอ๊
เฟิร์น
ค่ะทริปนี้ได้ทริปเดียวค่ะ
จะจบทริปแล้ว จะจบทริปแล้วยังเรียกเฟิร์นอยู่เลยเฟิร์นตลอด พี่จำได้แล้วนะพี่ไม่ได้เรียกแล้ว
อะไรนะ
เปล่าเรียกเฟิร์นตลอด
อ๋อ
น้องเฟิร์น
ค่ะ เดี๋ยวสามเดือนนะคะถ่ายรูปมาให้มาฝากด้วย บอกว่ากลับบ้านไปจะใช้ครีมแล้วถ่ายรูปอีกสามเดือนจะมาแข่งกับเนส
เนทเนทน้องก็น้องเฮอน้องก็น้องเฮอนั่นน่ะ
อะไรนะ
เนทก็เนทเฮอน้องอาจจะใช้ครีมแล้วเนี่ย
ใช่ไหม นั่นแหละยังกลัวอยู่ตอนนี้ ค่ะ นะคะ จำได้นะคะไปงานไหนชูป้ายเลยนะคะหมอนเนตรค่ะ ค่ะหมอนเนตรหมอนหมอนเนตรอะไรหมอน โอ้ยขอบคุณค่ะชูป้ายเนาะ ค่ะน้องขวานขอบคุณค่ะป้านอนขอบคุณนะคะ ค่ะ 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 ป้าทีค่ะ สุพรรณบุรีมีอะไรอร่อยคะ
สาลี่
เดี๋ยวว่างเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาส้มตำเย็นไปฝาก อ่าขอบคุณค่ะพี่ลี่ แกะ นี่ นะคะเปิดดูได้ตลอดเวลาเลยนะคะเบื่อเหงาๆนะคะ อยากมีน้องเพิ่มก็เปิดดูเทปนี้ได้ ช่วยอะไรอ่ะ ไม่ช่วยเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เปิดดูได้ตลอดนะคะ นึกถึงที่ไปเกาหลีด้วยกันก็เปิดดูค่ะซึ่งแม้ว่าในเทปนี้จะไม่มีเกาหลีก็ตามนอกจากหน้าปก ขอบคุณนะคะพี่เต้ คงดูแล้วก็ดูอีก ดูอีกนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
หน่อย
ขอบคุณค่ะ
เช็คแขกน้องเลยนะ
เปิดดูได้นะคะ
เอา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 
ไม่ลืมนะมี ไม่ลืมนะ ครับ ขอบคุณค่ะ ไม่ลืมเปิดดู อย่าลืมหนูนะไงอ๋อจริงขอบคุณค่ะ จะร้องไห้ทำไมวะ
ร้องแล้ว แกดราม่าร้องมาแล้ว
ไม่ร้อง
ไม่ร้อง
นั่น
มันไปมันก่อนหน้านี้มาแล้ว
ไม่อยากกลับเลย
ไม่อยากกลับเนาะ
เอาอีกแล้วพี่ป้าอยากกลับอีกแล้ว แต่อยากกลับอยู่ เจอกันเจอกัน
เห็นไหม แต่ละคน
ป้าจะไปร้องแล้วนะเนี่ย
เออใช่ไหม ผู้หญิงอ่อนแอหัวน้ำตาตื้น บ้าจริง ร้องไห้ทำไม ข้างหลังเป็นความรู้สึกที่เขียน เขียนวันแข่งลีลาเสร็จ มีเวลาช่วงนั้นพอดี จะมีแล้วเหรอเฮ้ยร้องไห้อ่ะ
อ่าลงจากรถ ได้ของใส่รถเข็นนะคะแล้วเข้าประตูสิบสี่ สิบสี่ เข้าข้างในแล้วเจอเคาน์เตอร์ M M Memory นะครับ M Memory อ่า ด้านหน้าที่ว่างแล้วเจอกันตรงนั้นนะครับได้ของกันเสร็จแล้วก็เข้าประตูสิบสี่นะครับ